กล้องส่องทางไกล LandView นี่ครับว่าเป็นยังไง มาดูกันนะครับผมจะซูมเป็นห้าสิบเท่านะครับซูมห้าสิบเท่า โทรศัพท์มาดูกันยี่สิบห้าเท่าก่อน เนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ผมซูมยี่สิบห้าแล้วผมซูมออกเข้า หกสิบเท่าห้าสิบเท่า เราก็ดูตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง อ่า LandView นะครับตัวนี้ การใส่ก็สามารถใส่คือ ลักษณะตัวนี้จะมีฝาปิดนะครับฝาปิดก็จะมีตรงนี้ ซูมได้ตั้งแต่ยี่สิบห้าเท่ายี่สิบห้าเท่า จนถึง เจ็ดสิบห้าเท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับโฟกัสนะครับเวลาซูมไปแล้วเราก็ปรับโฟกัส ตัวนี้ใส่ขาตั้งกล้องเดี๋ยวผมจะสาธิตว่าใส่ขาตั้งกล้องใส่ยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัว LandView นะครับตัวนี้ส่องไกลมากเดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันครับนั่งส่อง นั่งส่องอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ย มันสามารถนั่ง นั่งส่องอย่างนี้ได้นะครับคุณเห็นไหม เนี่ย สามารถนั่งส่อง เหมาะสำหรับนะครับติดตั้งเลนก็ประมาณนี้นะครับปิดได้ ฝาปิดเลนได้ ซูม ปรับละเอียดโฟกัส นะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูอ่าหมู่บ้านจุดนู้นนะครับจุดนู้นคุณจะเห็นไหมจุดนู้นนะครับโดยเรากำลังขยายซูมยี่สิบห้าเท่านะครับ ปรับละเอียดโฟกัสมาดูกันเลย ซูมนะครับซูม ซูม ซูมหกสิบเท่า หกสิบเท่านะครับ เนี่ย นี่นะครับ ซูมหกสิบเท่าเห็นชัดไหม นี่นะครับ หกสิบเท่า ซูมห้าสิบเท่า เจ็ดสิบห้าเท่านะครับ อ่า ซูม ห้าสิบเท่านะครับ ซูมห้าสิบเท่า โฟกัสอ่าเห็นไหม นู่นน่ะเห็นไหมนี่ ไกลมากเลยนะครับ อ่า นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับไกลมากซูมไกลมาก โอเคครับ ส่องทางไกล LandView นี่นะครับ ทางไกล LandView นะครับผมมาส่องจุดนู้นนะครับเห็นไหมจุดนู้น มาส่องอ่ะมาดูกัน นี่ เห็นศาลานู้น นี่ นี่เห็นศาลาไหม เนี่ยศาลาครับศาลาซูมได้ อยู่นู้น ผมจะดูนก มาดูกัน เนี่ยเห็นไหม ชัดแจ๋วเลยซูมได้นะครับอ่าดูนก เห็นนกไหม นี่ เห็นนกไหม อ่าดู นกอยู่นู่น ตัวนี้ซูมได้นะครับซูมได้ นี่ นี่นะครับ โอเค นะครับกล้องส่อง LandView นะครับเราก็จะมาดูกันเลยนะครับว่าตอนนี้เราซูมอยู่ที่ยี่สิบห้าเท่านะครับซูมอยู่ที่ยี่สิบห้าเท่า อ่าจุดนี้เห็นไหมยี่สิบห้าเท่านะครับ จุดนี้ยี่สิบห้าเท่า กล้องส่อง LandView นะครับอยู่จุดนี้อ่าเรามาซูมยี่สิบห้าเท่านะครับยี่สิบห้าเท่า แล้วเราจะส่องควายอยู่ตรงนู้นนะครับว่าเป็นยังไง มาดูกันนะครับ นี่ อ่า ดูกัน นี่เห็นไหมนี่ผมจะซูมเป็นห้าสิบเท่านะครับซูมห้าสิบเท่า นี่ห้าสิบเท่า อ่าห้าสิบเท่า เจ็ดสิบห้าเท่านะครับห้าสิบเท่า นี่เห็นไหม มันจะไม่ชัด อ่าอยู่ตรงนี้ ซูมหกสิบเท่านะครับหกสิบเท่า เนี่ย เนี่ย คุณดู นี่ ปรับให้มันชัดๆก็หมุน ตัวด้านหน้า นะครับหมุนปรับโฟกัส เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันจะชัดขึ้นนะครับ เนี่ย ชัดขึ้นเห็นไหม ซูมเจ็ดสิบห้าเท่า เนี่ยซูมออก เห็นไหมอ่า ซูมเข้า ซูมเข้า เจ็ดสิบห้าเท่า เห็นไหมชัดเลยเห็นไหม นี่นะครับ ปรับโฟกัส อืม เห็นนะครับปรับโฟกัส ชัดเจนนะครับ ซูมออก นี่นะครับเห็นไหม ชัดเจนไหม โอเคครับนี่ ถ้าคุณจะปรับโฟกัสก็ปรับตรงนี้นะครับโอเคปรับเราจะทดสอบนะครับ อ่ายี่สิบห้าเท่านะครับอยู่จุดโน้นไกลๆเสา โทรศัพท์มาดูกันยี่สิบห้าเท่าก่อน เนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหม ผมซูมยี่สิบห้าแล้วผมซูมออกเข้า หกสิบเท่าห้าสิบเท่าเจ็ดสิบห้าเท่า เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ชัดเจนเลยเห็นไหม ซูมออก นี่นะครับ ซูมเข้า นี่ ซูมออก ดูนู่นนะครับนู่นจุดนู้นเสาจุดนู้นนะครับโอเคก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้